อย่าให้เกลือฮะแล้วผมว่าผมมี skin จริงเพราะว่ารู้สึกดวงดี โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรามีคูปองเยอะครับ เราก็จัดไปเรื่อยทุกคนจัดไปรัวๆนะจัดไปรัวๆก่อนเลยนะ ตอนนี้อย่าไปรอ จังครับผมผมว่าดวงยังยังยังไม่ถึงคาดจริง จริง ๆ ผมว่ามันใกล้แล้วแหละ มันใกล้แล้ว skin มันใกล้ใกล้แง้มละใกล้แง้มละ โอเค แตกต่างเอาไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผมรอสักทีแล้วกันเผื่อดวงจะดีขึ้น ผมว่ามาละ มา ดูของตัวนี้เนาะโอเคสำหรับท่าเต้นนะครับ ก็จะเป็นท่าเต้นแบบนี้ นะครับ ซึ่งเราสามารถกด ulti ไปแล้วแล้วเราสามารถที่จะกดนี่ได้นะครับ นี่เห็นปะท่าแบบดองดอยดองดอยนะคนสวยปะสวยเห็นปะโอ้โหโคตรเท่เลยจริง
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย Admintontp เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อ Admintontp เจ็ด และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสกินความมืดมิด หนึ่ง คูปองนะครับส่วนกิจกรรมนี้น่าเติมหรือเปล่า วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง มิถุนายนนั่นเองนะครับก็ราวๆห้าวันสำหรับกิจกรรมนี้โอเคนะครับสำหรับกล่องนี้ผมจะบอกตลอดนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นกล่องที่ถ้าสมมติคุณจะเติมเนี่ยให้แบบว่ามี limit ของตัวเองว่าทุกคนจะเติมเท่าไหร่นะครับห้ามเกินประมาณสัก สามสิบ คูปอง ถ้ามันจะออกมันออกไปแล้วแต่ถ้ามันไม่ออกอย่าไปฝืนมันทุกคนเพราะว่ามีคนนะครับเรียกว่าคนดูช่องผมนั่นแหละนะครับก็จะเปิดตลอดนะครับเขาจะมี limit ของตัวเองนะครับว่าวันไหนออกก็ออกจะเติมแบบประมาณสมมติเป็นกล่องนี้จะเติมประมาณ สามสิบ คูปองตลอดเลยนะครับก็ไม่ว่าจะกล่องราคาเท่าไหร่ถ้ามันออกมันก็ออกและส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยออกแต่ว่ามันก็จะมีออกบ้างประปรายไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะสุ่มนะแต่ถามว่าจะสุ่มดีหรือเปล่าผมก็ไม่แนะนำทุกคนแต่ถ้าใครแบบอยากลองแบบเล่นเล่นหัวหัวก็สามารถที่จะลองสุ่มกันได้นั่นเองนะครับ skin ก็น่าสนใจมี skin ของเพนกับ skin ของคีราแล้วก็ฮาโลวีนสกรีมของลอเรียลแล้วกันสาม skin นี้โอเคเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยมาที่กล่องแรกจัดไปอย่าให้เกลือฮะแล้วผมว่าผมมี skin จริงเพราะว่ารู้สึกดวงดี โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรามีคูปองเยอะครับ เราก็จัดไปเรื่อยทุกคนจัดไปรัวๆนะจัดไปรัวๆก่อนเลยนะ ตอนนี้อย่าไปรอ จังครับผมผมว่าดวงยังยังยังไม่ถึงคาดจริง จริง ๆ ผมว่ามันใกล้แล้วแหละ มันใกล้แล้ว skin มันใกล้ใกล้แง้มละใกล้แง้มละ โอเค แตกต่างเอาไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผมรอสักทีแล้วกันเผื่อดวงจะดีขึ้น ผมว่ามาละ มา โอเค รับเรื่องนะครับ ก็สุ่มไปเล่นๆทุกคน สี่ คูปองแล้วถามว่าทำไมพี่ไม่สุ่มมากกว่านี้เนี่ยเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราจะมีการแจก Valor Pass กันนั่นเองนะครับ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ แจกให้กับคนดูที่ดูคลิปจบทุกท่านนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทุกท่าน เป็นการสุ่ม หนึ่ง คนแล้วก็แจกนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้ามีรายชื่อที่น่าจะได้แน่นอน และมีคุณคิซุเนะอาร์ตูเรีย คุณซิเนโร่และคุณสกายสองรหัสนั่นเองนะครับ ทั้งหมด ห้า ท่าน เอ้ยมีข้าวโอ๊ตอีกหกท่าน นะครับก็ยังไงก็รอด้วยเขาโอ๊ตไม่แน่ใจนะว่าได้หรือเปล่านะครับต้องไปเช็คดูข้างหลังบ้านอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ใครสุ่มแล้วเปิดแล้วได้อะไรกันมาบ้างก็สามารถบอกบอกกันได้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดู skin ของ assassin ที่มีชื่อว่าคีราแล้วกันนะครับคีรานะครับมันมี skin ที่ที่เรียกว่า มีท่าเต้นนะทุกคนนะครับเป็นท่าเต้นแบบอย่างเงี้ย เป็นระดับ ultimate นะครับสามารถกดใช้ตอนเดินได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าท่าเต้นมาจากไหนนะส่วนใหญ่นะครับที่ได้นะก็ถ้ามาจากในกิจกรรมอื่นผมไม่แนะนำไม่ซื้อแต่ว่าถ้าพูดมาในรูปแบบของวงแหวนเวทเนี่ยจัดได้เลยทุกคนเป็นกิจกรรมที่คุ้มที่สุดแล้วสำหรับวงแหวนเวทนะครับซึ่งที่ผมจัดมาก็คือจัดมาจากกิจกรรมวงแหวนเวทนี่แหละนะครับสำหรับท่าเต้นของ คีรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่เอฟเฟกต์ตีธรรมดาทุกคนตีไปแล้วเป็นค้างคาวนะครับก็เป็นสีมาตรฐานนะ สีม่วงแล้วก็สีเหลืองเหลืองชมพูชมพูนั่นเองนะครับต่อไป skill หนึ่งนี่แบบนี้ทุบไปพื้นแตก นะครับแล้วเงาจะวิ่งตามแบบนี้ skill หนึ่งชุบนี่แล้วจะเป็นแบบนี้นะนี่นะครับสวยไหม สวยอยู่ skill สอง นี่ skill สอง นี่อันนี้เป็น skill แบบนี้เลยนะฮะ เอฟเฟกต์ skill มันไม่ค่อยหวือหวาทุกคนแต่ผมว่ามันก็มองว่าได้อยู่แหละนะฮะสำหรับพวก skill ของตัวนี้เนาะโอเคสำหรับท่าเต้นนะครับก็จะเป็นท่าเต้นแบบนี้ นะครับซึ่งเราสามารถกด ulti ไปแล้วแล้วเราสามารถที่จะกดนี่ได้นะครับ นี่เห็นปะท่าแบบดองดอยดองดอยนะคนสวยปะสวยเห็นปะโอ้โหโคตรเท่เลยจริง นะครับประมาณนี้สำหรับ skin skill ต่างๆของคีรานะครับทุกคนคิดว่าสวยหรือเปล่าหรือว่าใครเปิดไปแล้วได้กล่องไหนก็สามารถบอกกันได้แล้วกันเนาะคีราก็เป็นตัวที่ติด meta ได้ผมว่านานมากนะเป็นตัวที่ติด meta โคตรนานเลยนะผมไม่ว่าจะ season ไหนคีราตัวนี้ก็สามารถติด meta ตลอดนะครับสำหรับผมถามว่าทำไมถึงติด meta เนาะก็คิดว่ามันเป็นตัวที่ อ่าแยกดันโหดมากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติม fight หรือว่าแบบเป็นดันเลนอะไรเงี้ยแล้วก็คือเข้า fight เร็วมากนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยผมว่า ก็แรงอะแล้วมันมีพวก skill สองเอาไว้แบบหลบอะไรด้วยอย่างเงี้ย หลบไปไว้ทำจังหวะหลอกตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้ว skill สองเนี่ยจะทุบตีป้อมไปทุกคนตีป้อมแรงนะสมมติเวลา creep เข้าอะไรเงี้ยก็ประโยชน์มันเยอะมากทุกคนนะก็เขาก็เลย เลือกที่จะหยิบตัวนี้กันนั่นเองนะครับส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าสามแปดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเจอกันนะผมบ๊ายบาย